สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน วันนี้เราจะมาสอนใช้ ID ในเกมซากุระกันนะคะ ค่ะแบบว่า ให้เข้าไปในเกมซากุระค่ะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเสร็จ แล้วก็เข้าไปในแมป เลยนะคะ กดโอเคค่ะ ตอนแรกๆมันจะมีโฆษณาหน่อยนะคะ แต่ตอนหลังๆมันจะไม่ค่อยมีโฆษณา ในเกมนะคะ พอเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคน กดไปตรงไอขีดสามขีดตรงนี้ ไอขีดสามขีดตรงนี้ พอเข้าไปแล้วให้กดตรงนี้ค่ะ ให้กดไปตรงนี้ ที่หน้าเราบังอยู่โอ เค กดเข้าไป ถ้าเราจะสมัคร ID นะเดี๋ยวเราจะลองสมัคร ID กันก่อน นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย ถ้าเราจะสมัคร ID เราต้องสมัครตรงนี้นะคะ สมัคร ID ใหม่นะ พอสมัคร ID เสร็จเรียบร้อย เราลืมบอกไปนะคะ ถ้าเราใช้ ชื่อซ้ำกับใครเนี่ย ถ้าเราใช้ชื่อซ้ำกับใครเนี่ยเราต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ไปมั่วๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะขึ้น ID บ้านนะคะ แล้วถ้าทุกคนอยากได้บ้านหลังไหนนะให้ทุกคน กดไปบ้านหลังแรกค่ะ นี่กดไปบ้านหลังแรกเลย จะเสียค่าติดตามใช่ไหม นี่บ้านหลังแรกเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่บ้านหลังแรกเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีลานจอดรถให้เราด้วยนะ